วันนี้พ่อบ้านป่วยนะคะ หลังจากที่ทำงาน ตากหิมะนะคะ มันหนาวจัดหิมะตก แต่ว่าเขาก็ออกไปทำงานทำให้เขาป่วยเนาะ คราวนี้เราก็จะมาทำอาหารนะคะสำหรับคนป่วยรับประทานกินได้นะคะ ตามมาดูค่ะ See, I told 45 minutes.
30 minutes. I'm telling you, 30 minutes.
แล้วก็ เอา หัวหอมนะคะ แล้วก็ เอาแครอทนะคะ มาผัดน้ำมันให้มันหอมเลยนะ Right.
Right.
<laughs> ต่อไปนะคะเราก็จะมาหั่น เซอลาลี่นะคะ นี่ชิ้นเล็กๆขนาดนี้เลย เซอลาลี่นะคะมันช่วยในส่วนของไซนัสเนาะทำให้แบบ ได้กลิ่นซุปกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้หายใจคล่องขึ้นสดชื่นนะคะ ซุปของเราก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมและสดชื่น แล้วก็ เซอลาลี่นี่ประโยชน์เยอะมากนะคะ มาดูซุปที่เราใช้นะคะ ก็จะมีซุปผักนะคะ vegetable broth Chicken broth นี่นะคะแล้วก็ใส่ อย่างละสอง My love, use both of them, right?
Yeah, chicken and vegetable broth.
อย่างละสองกล่องนะคะ น้ำสต๊อกไก่สองกล่อง สต๊อกผักอีกสองกล่องนะคะ แต่ว่าทยอยใส่นะคะ แล้วก็มีผักแคลนะคะ นี่เลยประโยชน์เยอะมากนะคะ ผักแคลคะน้าใบหยิกนะคะ ใบหยัก ใบหยิกหรือใบหยักวะคะน้านะคะ เป็นคะน้าของฝรั่งนะคะ ใช้ไก่นะคะส่วนเราใช้อกไก่นะคะ1 ปอนด์ นี่ นะคะ มันคือ noodle chicken noodle soup อ๋อ noodle chicken soup.
Chicken noodle.
Chicken noodle soup เมนูโปรดเลย แต่ทำให้คนป่วยนะ นี่คนป่วย คนป่วยทำกับข้าว โอเคค่ะ
Right?
Yes. ใส่ไก่ลงไปต้มนะคะเอาไก่ลงไปต้มเลย Darling,
Yes, my love.
what is a seasoning for chicken noodle soup?
I use Italian seasoning, which has sage and rosemary and some garlic and oregano and parsley and salt and pepper.
Salt, pepper, just that.
Just that.
นี่ก็คือ seasoning นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ลิงก์ข้างล่างนะคะ เองนะคะ ฉีกไก่นะงานฉีกไก่ ไก่ให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ทำเหมือนแบบ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรอย่างเงี้ย หน้าที่เรานะคะทำไก่ให้เป็นไก่ฝอยชิ้นเดียวฮ่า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  <laughs> ฝีมือ
Okay. About 2 cups or half a box.
Yeah, better. See how umami.
Yeah.